กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนๆนะครับผมท่านผู้ชม ของฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับผม มื้อนี้นะครับผมเฮาสิมาสาธิตนะครับผมวิธีคั้นส้มผักนะครับ สูตรสาวลาวนะครับผมสวัสดีครับ มาเบิ่งวิธีนะครับผมเฮาได้ผักมาแล้วนะครับผมนี่ครับปลูกเองครับผมนี่ครับ เป็นก่อแบบนี้นะครับผม เฮาก็มาเด็ดนะครับเด็ดล้างทำความสะอาดก่อนครับที่ละใบที่ละใบนะครับ นี่ครับ ผักกรอบๆนะครับผมหน้าหนาวปลูกเองครับผมนี่ครับ ปลูกเองกินเองครับผม นี่ครับเมื่อเราเด็ดผักเรียบร้อยแล้วนะครับผม เรียงเป็นใบเป็นใบนะครับผมแยกออกจากก่อมานะครับ เราก็จะได้ทำการทำความสะอาดนะครับผมข้างในนะครับผม พวกดินทรายนะครับขี้ดินติดในการใบแบบนี้นะครับผมเราก็ล้างออกนะครับทำความสะอาดนะครับผมเพราะว่าเรากินนะครับ เอาเอาไปล้างบัดนี้เนาะ นี่ครับเราก็ได้ทำการนะครับผมทำความสะอาดชะล้างนะครับผมสิ่งสกปรกในใบแต่ละใบนะครับผมแต่ละกีบออกนะครับผม กีบใบเฮานะครับผม น้ำไดเฮาแบบอย่างดีเลยนะครับผมนี่ครับเฮาอยู่ให้อยู่นานะครับผมปลูกเองกินเองนะครับผม ครับ ล้างแต่ละใบออกเนาะ ท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวเดชนครพนมนะครับ ลงคลิปทุกวันนะครับผม ใครสนใจโอนนะครับผมตัวโอนหรือว่าอ้อยดำไต้หวันนะครับผมก็โทรมาติดต่อได้ที่เบอร์หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม หก ห้านะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม หก ห้านะครับผม เอาได้ทำการล้างนะครับผม ต่อไปล้างแล้วเราจะไปคั้นเกลือครับผม คั้นให้น้ำขมๆมันออกนะครับผมน้ำผักนะครับผมน้ำเหม็นเขียวมันน่ะ น้ำขมๆนะออกนะครับผมคั้นด้วยเกลืออันนี้เป็นวิธีการอาจจะ ลัดขั้นตอนเร่งรีบนะครับผมวิธีลัดนะครับผมให้มันเป็นไวนะครับผมปกติธรรมดานะครับผักเขาเพิ่นจะไปตากแดดนะครับ
อืม
อืมไปตากแดดให้มัน
มันเหี่ยว
ให้มันเหี่ยวให้มันอ่อนนะครับผม ผักก็จะอ่อนตัวคั้นก็ง่ายนะครับผม
อันนี้จะแช่เกลือ
อันนี้จะแช่เกลือครับผมเป็นวิธีลัดนะครับ สูตรไวนะสูตรไวนะครับผมบางคนบาง คั้นก็ยังบ่เคยเฮ็ดเนาะแนะนำผู้ที่เคยเฮ็ดแล้วก็ บ่เป็นหยังครับ
สูตรไทยสูตรมัน
เบิ่ง อืมสูตรไผสูตรมันเนาะ ตามความสะดวกนะครับผมนี่ครับ คักเด้อกินส้มผักนะครับบำรุงร่างกายนะครับผมผักสดๆนะครับผม ปลอดสารพิษนะครับผมปลูกเองกินเอง ขันกินเองนะครับ วิธีการถนอมอาหารครับผม
ปลอดสารพิษว่าเป็นบงกัด
เออเบื้องสังเกตเบื้องไหวมันนะ บงกัดปลอดสารพิษแท้นะครับผม
อืม
นี่ครับผักงามๆครับผมงามๆเขียวๆสดๆนะครับ ท่านผู้ชม ปิดได เอาไดเรียบร้อยเราจะไปทำการคั้นใส่เกลือครับผม คั้นใส่เกลือผักงามๆครับผมท่านผู้ชม ต่อไปเป็นรายการทุบครับผมทุบบุบุนะครับผมให้มันเข้าเนื้อนะครับผมข้างในนะครับผมไม่ต้องทุบมากนะครับถ้าทุบมากมันจะเละผักนะ ครับผม กลิ่นมันจะกรอบไม่ต้องทุบหลายนะครับผมท่านผู้ชม ทุบให้น้ำเขียวมันออก ให้น้ำขมมันออกนะครับผม
สารมันแข็ง
การแข็งและแห้งดีเนาะ โอเคพอ
ถ้าตากแดดเนี่ยไม่ต้องทุบก็ได้
อืม
มือคั้นคั้นไปแล้วก็อ่อนเอง
อืม
อืมถ้าเป็นแบบนี้
บางอันก็ไม่ต้องทุบนะถ้ามันเล็กๆนะไม่ต้องทุบ อืม กินจะได้กรอบๆ
มีดิ
นี่ครับ
นี่พักมัน แค่นี้
ถ้าคนใดบ่ทุบกะใช้วิธีหักกานนะครับผมเวลาขันมันจะง่ายนะครับผมหักเป็นการนี่ครับผมบุให้มันแตกนะครับผมแบบนี้ อืม บีบ นะครับผม เป็นสูตรของไอ้ สาวลาวเพิ่นนะครับผม เพิ่นเฮ็ด แซ่บคือกันครับผม การใหญ่ๆแบบนี้แห้งแซ่บครับท่านผู้ชม กินกรอบๆนะครับผมส้มๆกรอบๆนะครับผม
ถ้าบูบีบมันมันจะขมเลยเด้การมันนะ เราต้องคั้นให้มันอ่อน
อืม ให้น้ำขมมันออก ประมาณนั้นครับ
อืม
ท่านผู้ชม ให้น้ำเกลือน้ำ เข้าน้ำเข้านะครับเข้าไปทางในนะครับผมเพราะเราต้องใช้เข้านะครับผมแช่นะครับ
อืมแข็ง
อย่างไรก็ทุบบุ
<laughs> ใส่เป็นก้านอย่างนี้เลยไม่ต้องตัดใช่ไหม
ต่อไปก็เป็นการเทน้ำลงนะครับผม โรยด้วยเกลือนะครับ ใช้น้ำสะอาดนะครับ เทลงโดยประมาณยังจะเทน้ำทิ่มแม่นบอก
คั้น
คั้นเกลือแล้วก็เทน้ำทิ่มนะครับ แม่นบอก
อืม
เออ อืม คั้นให้มันน่วม ให้มันอ่อนนะครับ ใช้เกลือโรยครับผม เกลือที่เป็นเกลือประเภทใดก็ได้หมดครับ เกลือทะเลใดแห่งดีครับ จะได้มีไอโอดีนเยอะนะครับผมเพิ่ม ไอ คิว นะครับ เกลืออย่างก็ได้ครับ ขอให้มีเกลือนะครับ นะครับคั้นน้ำเขียวๆนะก็ออกครับผม ระวังเกลือด้วยครับมันจะเค็มโพดอย่าใส่หลายเกินไปนะครับผมถ้าเค็มเกินไปมันนานนานส้มครับ นานเปรี้ยวนะครับใช้เวลานานมักนานเกินไปนะครับผม ได้อยู่ได้อยู่นะครับ อืมบุเอาก็ได้ ทุบทุบ ตัวไหนแข็งๆเอามาทุบใหม่นะครับท่านผู้ชม อ่าน้ำเขียวๆมันก็เริ่มออกแล้วก็เททิ้ม เททิ้มแล้วก็เติมน้ำใหม่แล้วก็แจ๊ะเบิ้งครับ บ้านผมเอิ้นแจ๊ะได้ซิม <laughs> ใช้ภาษาแบบลูกทุ่งเลยครับผมภาษาพื้นบ้านเลยเนาะ อืมคักขนาดเลยท่านผู้ชมหอมเลย หอมสีเขียวของผักนี่หอมหอมเลยครับผมนี่เริ่มเป็นแล้วนี่ส้มผักนี่ ท่านผู้ชม คักขนาดเลย สาธิตให้เบื้องแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้มีแห้งสร้างคลิปต่อไปนะครับขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมครับผม ถ้าบกดไลค์มันก็เมื่อยในจักน้อยนะครับผม สิเฮ็ดคลิปใหม่ๆแปลกๆมาให้เบิ่งนะครับผมเพื่อเป็น สาระน่ารู้นะครับผม ภูมิปัญญาเสริมสร้าง ภูมิปัญญานะครับผมให้รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับที่เฮ็ดยังบ่เป็นเนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นพอเป็นอยู่ดอก ให้รุ่นลูกรุ่นหลานไว้เบิ่ง แนวทางนะครับ เป็นแนวทาง บางคนก็บ่เป็นอีหลีได้นึ่งข้าวก็ยังบ่เป็นเนาะ ลูกหลานบ้านเฮาบางคนเนาะสมัยใหม่เนาะ ก็ได้เฮ็ดคลิปแบบนี้ละไว้ให้เบิ่ง เอา กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
แสบตาเนาะ มันขดอาย
อืมเป็นกลิ่นของไอของแก๊สผัก ออกมา
เกลื่อนผักบัวเลย
ได้ละมั้งนี่บอก
ยัง
ฮะ
ยัง
คั้นให้สีเขียวเนี่ยครับน้ำสีเขียวมันออกนะครับผม
แช่เกลือ
เห็นบ่นะ เอาน้ำยังไม่เป็นเบิ้งนะ
<laughs>
โอ้น้ำสีเขียวนะครับ
แช่เกลือไว้
โอ้ได้แล้วนี่ฮะ
แช่เกลือไว้
ใส่เกลือไว้แล้วเททิ่มบ่
ให้มันอ่อนอืมให้มันอ่อน แช่ไว้ไว้จะ
พยายามอย่าใส่เกลือหลายเด้อครับมันเค็มเด้
อืมมันจะสิล้างอีกน้ำหนึ่ง
อืมแล้วก็ล้างออกเนาะแล้วก็ซิมเบิ้งเนาะรสชาติมันไม่ให้เค็มเกินไปอ้าวแช่เกลือไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ แล้วค่อยมาติดตามเบิ้งนะครับเด้อเดี๋ยวสิ เฮ็ดให้เบิ้งจนจบพุ่นละครับ ถึงเวลานะครับผมที่เราแช่เราหมักเกลือไว้ตอนแรกนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับผมนี่ครับได้แล้วนะครับผมนี่ครับผักก็จะนิ่มนะครับผม
อืมอ่อน
อ่อนขึ้นนะครับเยอะเลยนะครับผมครับ บวมน้ำอ่อนนะครับผม เราก็จะบีบน้ำนะครับผมทำการบีบน้ำคั้นน้ำเค็มออกนะครับผมมันเค็มเกินไปนะครับผม
รีบ
เราก็กินไม่ได้นะครับเป็นอันตรายต่อ ไตเราด้วยนะครับผมเราต้องเอาออกนะครับ สีเขียวๆนี้เททิ้งนะครับ อ้าว ใส่นี่ไหม เตรียมภาชนะใส่นะครับผม ก็จะบีบนะครับผมบีบน้ำนะครับผม ออกนะครับผม เดี๋ยวค่อยทำการเติมข้าวนะครับผมค่อยคั้นแล้วก็เติมน้ำใหม่อีกทีนะครับผมเราค่อยชิมดูนะครับผมอย่าให้เค็มเกินไปนะครับข้อควรระวังนะครับ
ล้างเลย
กินต้องคำนึงถึงสุขภาพด้วยนะครับท่านผู้ชม
มากินก็ใส่กิน
อชอบเค็มคงไม่แนะนำนะครับให้กินเค็ม นี่ครับ ได้ลักษณะอย่างนี้นะครับผักประมาณห้ากอนะครับผม อืมประมาณห้าช่อนะครับผม นี่ครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับผมเราก็เติมน้ำนะครับผม
ล้าง
ทำการลงไปล้างนะครับผม ล้างนะครับผมแล้วก็คั้นต่อนะครับ คั้นเอาน้ำเค็มออกนะครับ คั้นเอาน้ำเกลือออกนะครับผม นี่ครับ อ่าเราก็ซาวออกนะครับผม บีบซาวออกนะครับ ความเค็มมันก็จะได้ลดลงไปนะครับผมถ้าเค็มมากนะครับผมมันจะไม่ค่อยเปรี้ยวนะครับ นานเปรี้ยวนะครับผม เสียสุขภาพเสียไตแล้วด้วยนะครับผมนี่ครับ เราก็ชิมดูนะครับผม อืม
เค็มไหม
จืดแล้ว
อืมไม่ปรุงเหรอ
จืดแล้ว เทใส่นี่เลยมั้ง หมักใส่นี่เลย
อืมใส่
ต่อไปนะครับ เราก็ปรุงนะครับผมใส่ข้าวนะครับผมของผมนี่จะเพิ่มรสชาตินะครับเติมความหวานนิดหน่อยนะครับ
ไม่ใส่ชูรส
อืมเพราะว่าไม่ใส่ผงชูรสนะครับผมจะเติมน้ำตาลนิดนึงนะครับผมบางเจ้านะครับผมบาง บางคนนะครับผมบางท่านนะครับ จะใส่ผงชูรสลงไปเลยนะครับผมผมจะใช้ผงชุบนะครับผม ผงซุปนะครับ เป็นสูตรพิเศษของทางบ่าวเดชนะครับผมนี่ครับแล้วก็เติมน้ำตาลนิดหน่อยนะครับ เติมน้ำตาลน้ำตาลใส่อีกก็ได้นะ
อืมที่หลัง
ใส่
เกลือด้วยนึง
เออใส่อีกก็ได้น้ำตาลเพราะว่าจะดองแบบหวานๆนะครับดองหวานก็ได้นะ ท่านผู้ชมนะครับ ออกเปรี้ยวหวานนะครับออกเปรี้ยวหวานนะครับ ใส่ข้าวด้วยนะครับ พอแล้วเค็มๆหน่อยชิมดูก่อน ต่อไปเราจะใส่ข้าวนะครับผมไปเอาข้าวมานะครับผมใส่ข้าวนะครับ ท่านผู้ชม ใส่ข้าวนะครับผมประมาณนี้นะครับผม
ไข่
ข้าวเหนียวนะท่านผู้ชม นี่ครับ เราคั้นเราปรุงใส่นะครับผม ต่อไปจะเป็นการคั้นนะครับ คั้น อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับผมข้างๆมีการไถนาอยู่นะครับ <laughs> เสียงดังนิดนึงนะครับผม ข้าวนี่ต้องให้พอดีนะครับไม่มากไม่น้อยนะครับ ถ้าใส่เยอะก็เปรี้ยวเร็วนะครับเปรี้ยวเร็วทำให้อาจจะเสียได้นะใช่ไหม ทำการชิมดูนะครับ ทำการชิมดูนะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่พอส่วนไหนเครื่องปรุงตัวไหนก็เติมลงไป อย่าใส่เยอะเกลือนะ เอาแบบเร่งนะครับให้เป็นไวนะครับผม ถ้าใส่เค็มเยอะนะมันไม่ค่อยไม่ค่อยเปรี้ยวเร็วนะครับผม แล้วค่อยเติมน้ำปลาทีหลังนะครับสูตรผมนะครับเนี่ย ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะกลับมาดูนะครับ อีกสามวันนะครับผมประมาณสามวันนะครับผมว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับ รอดูเลยครับ แทนครบสามวันแล้วนะครับผมนี่ครับ เราก็ได้ทำการเปิดนะครับผมนี่ครับ เช็คสภาพนะครับผมก็สวยมากนะครับผม
สีของเหลือง
สีผักดองออกเหลืองๆนะครับนี่ครับ น่ากินน่ากินนะครับผม <laughs> โอ้โห สุดยอดมากเลย นี่ครับ กัดพริกนะครับผมกัดพริกใส่อย่างนี้นะครับผม เอาลองกินเลย ลองกินให้ท่านผู้ชมดูหน่อย อ่า โอ้สุดยอดมากครับผม อย่าลืมนะครับ ฝากช่วยกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมเพื่อจะได้ทำคลิปดีๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับผมเป็นสาระความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับผม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กำลังใจช่อง YouTube ฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมด้วยนะครับ วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากที่ชมคลิปนะครับบ่าวเดชนครพนมสวัสดีครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ